ผมนายชาตรีเททัศน์นะครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลและกระทรวงแรงงานครับผมก็อยากจะขอบคุณรัฐบาล และกระทรวงแรงงานมากๆครับ ที่ดูแลพวกผมเป็นอย่างดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย วัชพงศ์ภูแพงนะครับ ผมกลับมาถึงประเทศไทยวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาปีหกหก อันนี้ ก็ได้ได้มี โครงการของรัฐบาลที่เขาจะช่วยเหลือ ที่จะมอบเงินห้าหมื่นให้กับคนที่กลับจากอิสราเอลในภัยสงคราม ณ ตอนนี้ผมก็เงิน ที่รัฐบาลช่วยเหลือก็ได้เข้าในบัญชีเรียบร้อยขอบคุณรัฐบาลและก็กระทรวงแรงงานขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมนายพรชัยเบเชโกอยู่จังหวัดเชียงรายครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับ
มายื่นเรื่องกองทุนช่วยเหลือครับผมขอบคุณรัฐบาลแล้วก็กระทรวงแรงงานที่ให้ความช่วยเหลือกับทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมผมนายจรัสพุทธละครับผม เงินห้าหมื่นเยียวยา ที่ท่านนายกเศรษฐาให้มาก็ได้รับแล้วครับผมขอบคุณมากครับได้รับจริงๆครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิพลมรงมืดครับ ผมรู้สึกดีใจมากครับที่ทางรัฐบาลและทุกหน่วยงานให้เงินเยียวยา ห้าหมื่น บาทและการช่วยเหลือทางด้านต่างๆ ผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุริยาการมี ผมรู้สึกดีใจที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าหมื่น บาท โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก ช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลที่ประสบปัญหาภาวะสงคราม ผมขอขอบคุณรัฐบาลกระทรวงแรงงานที่อำนวยความสะดวกในการให้บริการขั้นตอนต่างๆ ทำให้ได้รับเงินเยียวยาอย่างรวดเร็ว ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสังวานแดนสิริมานะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าหมื่น บาทนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ก็ช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยที่ทำงานในอิสราเอลที่ประสบปัญหา ในภาวะสงครามนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ รัฐบาลนะครับกระทรวงแรงงานและสำนักงานจังหวัดลำพูนนะครับ ที่อำนวยความสะดวกในการให้บริการในขั้นตอนต่างๆ ก็ขอบคุณนะครับ